สโนหันมาหาพ่อแม่สโน
หันมาหาพ่อแม่
เขาสีอันนี้
ตอนนี้กำลังไปเก็บบัก
เขาสีใส่
โบรบาย
บัวบาเขาสี
หมู่ภาษาไทยคืออันนี้หยังรู้
หาเงินซอยใส่อันนี้บ่
ไปเงินมาจะได้ไปเที่ยวเมืองไทย
เขาสีหาเงินเห็นว่าเขาสิพากันหาเงินให้สโนใส่เห็นบ่ ตาผู้เดียวเอามาหวานบ่ไหวดอกสโนเอาปลาหาเงินเก่งป่าน
กำลังสิงานไปน้ำตกพร้อมบ่
เออ
มีน้ำตกอยู่บ่
ตอนนี้ก็ฮอดเอ่อยังอะน้ำตกบ่ น้ำตกธรรมชาติ ไหลมาจากเขา ดีน่าไปว่ายน้ำมา
ไอ้เนี่ย
ว่ายน้ำบ่ ไปบ่
ถ้าสโนไปก็ไปนะสโนว่าไปก็ไป
ว่ายน้ำไป
แม่เปิดเฟซเลย
โอ้ข้างในหน้าฝนมาน้ำน้ำวิ่งท่วมหนีวะ เนี่ย
พูดนะใช่
หึ สโนว์บลุยน้ำบ่
จริงๆมันต้องมีน้ำเยอะนะ
หึ
มาปะ
ลำธาร
แม่ล่างน้ำเท่ากันสนอ
วิวทิวทัศน์โอ้
สูงเนาะ
ทิวทัศน์งามเด้ในกล้องหน่อยไหม
แต่ว่ามันแบบสูงมากเลยมันเป็นภูเขาแล้วแบบมันมีแต่ต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม บ้านคน
อย่าจะตกน้ำแล้วลูก จับมือแม่ตัว ไป
อันนี้ปลาปลาโบรบาย แม่นเบิดถึงเขาน่ะ
ปะ แม่ไปทางคุณ
เขาเอิ้นว่าหมากอิหยังคือสตรอเบอรี่หรือเชอหมากเชอร์รี่บ่
ไม่ใช่
หมากอิหยัง
เชอร์รี่ก็ต้นที่เราปลูกที่บ้านไง
เชอร์รี่เด้อเนาะ
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่
เออหมากบลูเบอร์รี่ติ
เออ
นี่ป่าบลูเบอร์รี่ บ่มีแนวตักต้องเก็บเป็นทีละเม็ดทีละเม็ดเอา
ใส่มือเก็บเอา
ใช้มือเก็บ
บ่ได้ซื้อแนวตักมา เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเพราะว่ามันแดด
ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวบ่ค่อยเห็น เด้ได้ล่ะเด้บลูเบอร์รี่ป่า เต็มเลย แม่นเบิดเพีย ได้ล่ะ เนี่ย แม่นเบิด มีหลายแต่ว่า เอายากบ่มีแนวตัก เลยต้องเก็บทีละหมากทีละหมาก มีหลายหลาย
ดงมันเลยแหละ
ดงมันน่ะ แม่นเบิดเนี่ย แม่นเบิดพู้นน่ะ อ้อมให้เบิ่ง นี่ก็แม่นคือกันนะ พู้นก็แม่น แม่นเบิด แต่ว่าบ่มีแนวตักเอายาก
โอ้ยเมื่อย ปวดหลัง
เอ้าสู้ๆพู้นน่ะแม่นเบิดเจ้าของฟ้าวเก็บ
ปวดหลังเด้ เห็นมือปะ
อือฮึ
เออ
แม่ยามอย่างอื่นน่ะบ่ปวดเนาะ
เป็นอย่างล่ะ
อิหยังล่ะเนาะ อะ
อ๋อปวดหลัง เมื่อยหลายเนี่ย
ตื่นแต่จักโมงล่ะ
ตีห้าพุ่นตัว เฮ้ย หวังจะได้ มีทริปสวยๆงามๆเห็นปะ
อืม ไม่ผู้พี่น้องเบิ่งแม่นบ่
อืม
ก็เลยอุตส่าห์ตั้งใจตื่นแต่ตีห้า
กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้เสียดายจังวะบ่มีแนวตักแหมมัน มันเหลียวเห็นอยู่เดะนำเนี่ยเหลียวเห็นเห็นหลายอยู่ มีหลายอีหลี
เมื่อยเลยเนี่ย <laughs> ปวดเอว
ตัวเหลียวบ่เห็นบ่น้องเมย์
ก็เห็นอยู่แต่เขาขี้ข้านอ่ะคือเขาปวดเอว ไอเห็นนะเห็นอยู่แล้วนี่ไงเก็บได้ละจักหน่อยหนึงบลูเบอร์รี่ป่าบลูเบอร์รี่
อู้แดด แดดร้อนเด้ ปุ่มบลูเบอร์รี่ อุ้มมัน แม่นเบิดแล้วนะ จะเอามันยากซื่อๆก้มหลายปวดเอว
อ่ะบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ปลา วิดีโออืม
นี่ หมาก อิหยังเกาะ
Å, bra.
หมากหมากอิหยังบลูเบอร์รี่ติ
บลูเบอร์รี่อู้ได้ตั้งถังหนึ่งเขาคู่หนึ่ง
ก้มต่ำๆนะ
Store blåbær òg.
เยอะ
Veldig store.
คู่ หนึ่ง
ถ้าถามไปยายโล
Var det mye?
Jeg var mye hvis de hadde
เกดิ
นี่
sånne, så du glemte å si for det.
คนเก็บ
Jeg fikk dårlig
คนเก็บ
samvittighet etterpå.
ฮะ
Irene sa til meg at de har sånn blåbærplukker, vet du.
Hvor er?
I
น้ำตก ฮะเนาะ
ย่างไปทางเลย
ลีน่า
ย่างถนนใหญ่ไม่เกี่ยว
น้ำตก ธรรมชาติ พอก็ลูก อู้ ดูสิ วิว อันไกลโผ พอก็ยางลงมา ยางลงมามาถ่ายรูป น้ำตก
ระวังตกเลยนะ